สวัสดีค่ะวันนี้ ทีมงานช่องตามกระแสะโซเชียลก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมาที่ช่วงนี้งานรัดตัวจนไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยทีเดียวแถมทำอะไรโพสอะไรเป็นกระแสะไปสมดแถมยังถูกจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจมักจะถูกถามถึงเรื่องราวในอดีตด้วยโดยเฉพาะคุณพิธาที่หลายคนเชียร์ให้รีเทิร์นแต่คุณตายก็ตอบชัดเจนแล้วว่าช่วยกันดูแลลูกสาวน้องพี่พิมพ์นั่นเอง ซึ่งล่าสุดคุณแม่ต่ายคนสวยก็ได้แชร์ภาพหนุ่มเกาหลีอีดงอุกที่มาพร้อมกับข้อความในภาพว่าผู้ใดเนาะอีดงอุกเผยถ้าแต่งงานอยากเป็นคนทำงานบ้านจะบอกภรรยาเธอไม่ต้องทำเดี๋ยวผมทำเองโดยงานนี้คุณต่ายใส่แคปชั่นกรี๊ดเบาๆงานนี้ไม่ใช่แค่แม่ต่ายเท่านั้นที่กรี๊ดจ้าสาวๆคนไหนเห็นเป็นต้องกรี๊ดค่ะแม่ อย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะและถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ